ในช่วงบ่าย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนกำเนิดวิทย์ ทรงเปิดห้องปฏิบัติการทางเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งบริษัทปตท.จำกัดมหาชนจัดสร้างขึ้น เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะด้านปัญญาประดิษฐ์ และวิทยาการหุ่นยนต์ที่จำเป็นสำหรับอนาคต โดยเน้นการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ระบบกลไกในการสร้างสรรค์นวัตกรรมพร้อมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆในยุคดิจิทัลต่อไป ปัจจุบันโรงเรียนมีความก้าวหน้าและพัฒนาการเรียนการสอนเชิงปฏิบัติการแก่นักเรียนในโครงการต่างๆ เช่น โครงงานดาวเทียมจำลองขนาดเล็ก เพื่อสร้างความเข้าใจหลักการทำงานของดาวเทียม โครงงานการปลูกพืชด้วยเครื่องฟัดเหวี่ยง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในวิธีการการปลูกพืชบนดวงจันทร์ นอกจากนี้นักเรียนยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวตรวจจับในแบบต่างๆ ซึ่งเป็นหัวใจของเทคโนโลยีหุ่นยนต์สมัยใหม่ รวมทั้งการเขียนโปรแกรมและ Machine Learning และโครงการอุปกรณ์เพื่อช่วยเหลือคนโรคข้อเข่าเสื่อมด้วยมอนิเตอร์ เพื่อการลดการออกแรงจากกล้ามเนื้อโดยตรง ทำให้ลดความบาดเจ็บปวดเดินได้ดีขึ้น จากนั้นทอดพระเนตรการเรียนการสอนบูรณาการข้ามสาขาวิชาของกลุ่มวิชา Human Science เพื่อให้นักเรียนได้เห็นแง่มุมต่างๆของสังคมและโลกในมีระบบการคิดและมีจริยธรรม โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงนาฏศิลป์ไทย ชุดระบำมยุราภิรมย์ของนักเรียนที่สนใจวิชานาฏศิลป์ไทย นอกจากนี้ยังจัดการเรียนการสอนธรรมชาติ และการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์ สำหรับโรงเรียนกำเนิดวิทย์จัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษทุกวิชา ปัจจุบันนักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานวิจัย ได้รับรางวัลจากการแข่งขันในเวทีระดับชาติและนานาชาติจำนวนมาก มีผลงานจดอนุสิทธิบัตร ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการชั้นนำ ได้รับเชิญไปนำเสนอในเวทีระดับนานาชาติ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา และกิจกรรมพัฒนาตนเองด้านอื่นๆอย่างหลากหลาย